เทศบาลเมืองมหาสารคาม ฝึกซ้อมแผนป้องกันและระงับอัคคีภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคาร เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ที่โรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคาร นายภาคิน ติรพงษ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานโครงการฝึกซ้อมแผนป้องกันและระงับอัคคีภัย ในสถานศึกษา สังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายสายัน ภิรมย์กิจ ปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคามกล่าวรายงาน โอกาสนี้นางสมปองมาแท่น ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคาร คณะครูและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว โดยเทศบาลเมืองมหาสารคาม ได้กำหนดจัดโครงการฝึกซ้อมแผนป้องกันและระงับอัคคีภัย ในสถานศึกษาสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดความพร้อมในด้านความปลอดภัยแก่สถานศึกษา เมื่อมีเหตุอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น ให้ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู อาจารย์ พนักงานจ้างที่ปฏิบัติงานในสถานศึกษา นักเรียน และประชาชนรอบข้างโรงเรียนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของรัฐที่รับผิดชอบ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติในการประสานงาน แจ้งเหตุฉุกเฉิน และเข้าระงับเหตุ รวมถึงการประสานกับหน่วยงานสนับสนุนที่เกี่ยวข้องตามแผน โดยมีกิจกรรมประกอบด้วย อบรมการดับเพลิง ทฤษฎีการเกิดไฟ การใช้เครื่องดับเพลิงขั้นต้น การใช้แก๊สหุงต้มอย่างปลอดภัย การอพยพหนีไฟ จิตวิทยาเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ การเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัย สาธิตการใช้ถังดับเพลิง เคมีขั้นต้น การดับเพลิงที่เกิดจากน้ำมันและก๊าซหุงต้ม โดยมีวิทยากรครูฝึกฝ่ายป้องกัน ฝึกซ้อมการอพยพหนีไฟตามลำดับเหตุการณ์และขั้นตอนการฝึกซ้อม